ครับ
สวัสดีค่ะ
9 เมษาครับ
นี้เราอยู่สงกรานต์บางเสร่ มารดน้ำผู้สูงอายุ อันนี้พ่อ นี่พ่อ พ่อไปไหนอะ
อากาศคง ร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าเราจัด
พ่อ <laughs>
นะครับ ก็เลยเลทเวลานิดหน่อย นะฮะ
กลับกล้องก่อนนะ ว่ากลับกล้องยังไง กลับกล้องไม่เป็นที่ทะเล
คุณลุงวิเชียรสินสงวนนะครับให้
เนี่ยค่ะ
อ่ะ
ร่วมทำบุญนะฮะ
มาเพิ่ม อีกโตโต้
100 บาทนะครับตอนนี้ คุณอาวิเชียรนะครับสินสงวนนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับที่ร่วมทำบุญครับ
เดินเต็ม ไปเดินเที่ยวกัน
ครับ
เดี๋ยวกลับกล้องตรงไหนนะ
ครับก็
ยอดมาแล้วนะคะ ยอดเงินทำบุญนะคะ3797ค่ะ
3797
ตัวเลขสวยเลยนะคะเงินทำบุญ
สวยครับ 97ครับ97
3797นะคะตอนนี้
9779 3773นะฮะ อุตส่าห์9779อยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> คาดเคลื่อนครับคาดเคลื่อนหมุนใหม่หมุนใหม่
มาสงกรานต์ อันนี้ช่างภาพมืออาชีพ
ยังครับกำลังรวบรวมอยู่
ตัวเลขใหม่นะคะ39
กล้องสั่นเลยอะ เฮ้ยท่าเดินมันแปลกๆเว้ย ทีแรกก็เหมือนอีปริกอะ <laughs> อีปริก
ไหนสงกรานต์มาแล้ว
สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ
ไปไหนคะ หนูไปไหนคะ เดินไม่ได้กล้องไว้
พ่อค่ะ
แต่ก็สวยงามมาก
ต้องไปหาน้ำกิน
ใช่ กาแฟก็ไม่ได้กินหัวก็จะปวด แพ้ ฉันก็ตั้งกล้องถ่ายเธอ เธอก็ไม่หันหาเลย
พามาเที่ยว พามาเที่ยว เขาประกวด สงกรานต์บางสะเลนะคะ มีเรือด้วย นี่สวยไหม นี่ก็ใส่ วันที่ 20 เมษา มาเที่ยวกันได้ เด็กน้อยเล่นน้ำ <laughs> โอ้โอ อันนี้ยูทูบเบอร์ไปดูสิ <laughs> สวย แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปรดน้ำพ่อก่อนนะ บ๊ายบาย <laughs> ค่ะ
เชื่อ เยอะ มารำลองเพลงน้ำและได้รำเฮฮาถึงดาวประสบกันสนุกนำนายาวยวนวิญญาอารมณ์ถึงคราวพวกดาวประสบกันสมดาบสมทรงสนุกพิรมอยู่ตั้งโลกโยรวมรักทุกคนและประจากฝากไมตรีลำวงอย่างนี้สุขที่ยืนตรงเถปะเถปะเถปะเมื่อมาสุขใจที่ได้ลื่นลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย ใช่ ใช่ ใช่
มาเริ่มร้องเพลงลำนำมาได้ลำเฮฮาที่เราจะสุขและสนุกแดงดาวยาวยืนวิญญาอารมณ์
ใช่
ถึงดาวพวกดาวประสุขสมน้ำสมสุขและสนุกพิรมอยู่ตลอดชอรวมรักทุกคนประจากฝั่งไมตรีรำวงยามนี้สุขสีหรือลมอเทงปะเทงปะเทงปะมาป่าสู่ใจหรือไทยหรือลมรักชิดชมอารมณ์สุขเออ
เทปะเทปะเทปะ ใช่ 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 มารำร้องเพลงนำนำไรรำเฮฮาถึงดาวประสงค์สนุกนักหนายาวยวนวิญญาอารมณ์ ถึงคราวพวกดาวพระสงฆ์สมนามสมสุขและสนุกพิรมโยตั้งนอกจากความรักทุกคนและประจักษ์ฝากไมตรีรำวงยามนี้สุขที่รื่นรมเถงปะเถงปะเถงปะก็มาสุขใจที่ได้เลยรักชิดชอบอารมณ์สุข จ้า จ้า จ้า
พี่จะพาน้องสาวบิดแวนแวนแวนละบิดแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวละบิดสัก120บิด130เอาให้น้องพอใจถึงรถเพไม่
เธอจากไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคลื่นเกรงกลัวเธอลืมก่อนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงละมองเชงไอ้เทงอะคอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอ
เธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเสร็จยอ หันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวถ้าผมหล่อ
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ พี่จะพาไปกินคะน้าแต่น้องอยาก